ศีลในข้อที่5ก็คือในเรื่องของสุราเมรัย พระพุทธเจ้าท่านทรงแสดงโทษของสุรา ก็คือการดื่มสุรากับการดื่มเมรัย เพราะว่าสุราเมรัยเนี่ยน้ำเมาเนี่ย มันเป็นฐานะคือที่ตั้งแห่งความประมาท ทำไมสุราเมรัยหรือน้ำเมาเนี่ยเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท คุณผู้ชมลองกินมากๆเข้าเราก็จะเพี้ยนไปขาดสติไป ประมาทแล้วนี่แหละมันจึงเป็นฐานหรือเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาท พอเมาเราอาจจะไปด่าใครก็ได้ ไปฆ่าใครก็ได้ ไปประพฤติผิดในกาม ไปลักของเขาก็ได้ อาจจะไปพูดโกหกก็ได้ มันเป็นฐานที่ตั้ง เป็นฐานะแห่งความประมาทเกิดขึ้นมา ฉะนั้นพระพุทธองค์ท่านจึงบัญญัติศีลข้อที่5ที่เราท่องกันสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี เว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท คือเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ดื่มเนี่ยดื่มไปแล้วเมาเสียสติขาดสติ จากคนดีก็กลายเป็นคนชั่วได้ จากคนที่ไม่พูดมากก็กลายเป็นคนพูดมากได้ จนถึงการแสดงกิริยาอาการที่ไม่ดี ซึ่งในเวลาปกติ ก็ทำได้ยากอยู่แล้วใช่ไหม แต่พอเมาก็ไปโอ้โหทำออกมาแทบทุกอย่าง ไอ้จากที่ไม่พูดก็พูดมาก ไอ้จากที่ไม่โวยวายก็ขี้โวยวายอย่างเงี้ย เพราะน้ำเมา ดังนั้นพระเจ้าถึงบอกว่าน้ำเมาเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท บางท่านเองก็อาจจะไม่ได้สมาทานคือไม่ได้ถือไว้ว่าโอ้จะต้องงดเว้นอย่างเงี้ย แต่ว่าเวลาที่ไปตามสถานที่ต่างๆ ไปเจอผู้คน ไปเจอเพื่อน ไปเจอญาติพี่น้อง แล้วเขาก็อาจจะมีการดื่มสุราเมรัย แล้วก็เขาให้กินเราก็ปฏิเสธ นะเราไม่กินไม่จำเป็นต้องกินก็ได้ หรือเราจะกินก็ได้ นะถ้าเรา ตั้งสติได้ก่อนว่าเราขับรถไม่เอาเราก็ปฏิเสธ อันเนี้ยเราไม่ได้เว้นมาก่อนนะเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะเว้น แต่มันเฉพาะหน้า แล้วก็ปฏิเสธ เราก็เนี่ยศีลบริบูรณ์แล้ว เราไม่มีความจงใจที่อยากจะกินอย่างเงี้ย หรือบางท่านก็อาจจะตั้งใจงดเว้น แต่ผู้ที่ปฏิบัติเป็นปกติเนี่ยเว้นขาดนะ ไม่สนใจ จะกินก็กินไป จะเรียกก็ไม่กินอย่างเงี้ย แต่คนที่ไม่ได้เว้น แต่เมื่อเจอน้ำเมาที่จะดื่มได้ เขาชวนให้ดื่มก็ไม่ดื่มอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ รู้จักเว้น บางท่านเอง เอ๊ะ การใช้ชีวิตเนี่ยมันต้องพบปะผู้คนอยู่ใน สังคม ไอ้การที่เราจะไม่กินไม่อะไรเลยเนี่ย มันก็ยากใช่ไหม ทำยังไงก็ตัดสินว่า เอ๊ะ ศีลในข้อที่5มันขาดไหม ลักษณะที่ทำให้เราพิจารณาได้อย่างเช่น น้ำเมานั้นมันมีสุราไหม หรือมาดูจิตใจของเราใคร่ที่จะอยากจะดื่มไหม เราจงใจไหม รู้ว่าเป็นสุราแน่นอน รู้ว่าแอลกอฮอล์เนี่ย เรามีจิตใคร่ที่จะดื่มไหม พอใจคือมีความกำหนัดไหม 3 เรามีความพยายามเพื่อทำการดื่มนั้นให้สำเร็จไหม เราพยายามที่จะตั้งใจที่อยากจะได้อยากจะดื่มไหม และอีกประการหนึ่งที่สำคัญก็คือ น้ำเมาอ่ะที่เราพยายามจะดื่มนั้นอ่ะมันไหลลงล่วงลำคอเข้าไปหรือยัง ถ้าเมื่อใดไหลลงล่วงลำคอไปเมื่อนั้นศีลขาดทันที เพราะนั้นถ้าเมื่อไรเรารู้ว่าเป็นน้ำเมาจิตใคร่จะดื่มอยากจะดื่มพยายามจะดื่มแล้วมันไหลล่วงลำคอไปแล้วเรียบร้อยขาดแล้ว มันไม่ใช่แค่น้ำเมามันมีสิ่งอย่างอื่นอย่างเช่นพวกฝิ่นหรือพวกกัญชาพวก ยาเสพติดต่างๆเนี่ยที่เป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเหมือนกัน พวกนี้ก็เป็นศีลข้อที่5เหมือนกัน ในเรื่องของสุราเมรัยมันก็จัดอยู่ในของมึนเมาอ่ะคือขาดสติ คือเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเกิดขึ้นมันก็จะผิดศีลข้อนี้ดังนั้นพวกยาเสพติดต่างๆก็จะมีส่วนในข้อนี้ด้วย เพราะว่าพุทธเจ้าบัญญัติศีลข้อที่5เนี่ยเพื่อไม่ให้มัวเมาประมาทเป็นหลักคนเราที่เป็นคนธรรมดาสามัญโดยปกติก็ประมาทอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอยู่เสมอ ยิ่งไปดื่มแอลกอฮอล์ยิ่งไปดื่มน้ำเมายิ่งหนักนะ พอไปเติมน้ำเมาไปดื่มน้ำเมา ก็ยิ่งทำให้ผิดมากขึ้นประมาทมากขึ้น เพราะว่าไอ้คนเมาเนี่ย ประมาทอยู่แล้วเป็นคนขาดสติอยู่แล้ว ก็นำพาไปสู่ทำให้ผิดศีลข้ออื่นทีเนี้ยศีลห้าขาดทั้งหมดเลย ทำชั่วทำผิดได้ทุกอย่างเลยทีเนี้ย พอทำชั่วทำผิดไปทีเนี้ยหลงไปหมดเลย หลงก็กลายเป็นโมหะเป็นอวิชชาไปเลย คือไม่รู้จักเหตุจากผลแล้วทีเนี้ยอันไหนควรอะไรไม่ควรนะ ชั่วผิดไม่รู้จักแล้ว เพราะอะไรมีฐานที่ตั้งแห่งความประมาทแล้ว คนที่เมาแล้วอ่ะที่เขา ประมาทไปแล้ว ควรมีความเมตตากรุณาต่อเขานะเขาก็น่าสงสารนะ จริงก็เห็นใจอะนะแต่ก็ยากนะตัวเขาเองก็ไม่รักตัวเองเหมือนกับดื่มยาพิษฆ่าตัวเอง เวลากิน น้ำเมาเข้าไปอ่ะมันเหมือนกินยาพิษนะฆ่าตัวเองไม่รู้ว่ามันเป็นยาพิษก็ยังดื่มอย่างสนุกสนานร่าเริงเพราะว่าเวลาที่เรากินไปเราคิดว่าโอ้มันเป็นน้ำแบบน้ำที่ทำให้เรามีพลังอย่างเงี้ยดื่มแล้วทำให้เราร่าเริงเราไม่มีทุกข์ไม่กลัวเงี้ย คนที่เมา ที่จะทำให้คนหายเมา ความกลัวเราต้องรู้ว่าเขากลัวอะไรแล้วเมื่อคนคนนั้นที่เมาแล้วเกิดความกลัวเขาจะหายเมาเป็นปลิดทิ้งทันทีเลยบางคนเนี่ยพอไม่กลัวจะไปอาละวาดไงแต่ลองดูว่าคนอาละวาดเนี่ยพอมาเจอคนที่มันเหนือกว่าเขาจะเกิดความกลัวเขาจะหยุด เขาจะร้องห่มร้องไห้เกิดการที่หยุดการกระทำที่ไม่ดีทันที เหมือนคนเมาอาละวาดอ่ะ พอประสบเหตุที่ทำให้เกิดความรู้สึกกลัวขึ้นมาได้ความเมาก็จะเสื่อมไป ถ้าไม่เสื่อมก็เว้นแต่ถ้าไม่มีอะไรเป็นทำให้เขากลัวก็เมาจนสลบไปเองอ่ะก็จะหมดฤทธิ์ไปเองอย่างเงี้ย ความอาละวาดก็จะหมดน้อยลง เพราะว่าคนที่เมาแล้วอาละวาดก็อาจไปทำร้ายคนอื่นได้ พอไปทำร้ายคนอื่นก็เกิดความกลัวเห็นไหม ก็จะหลีกหนีไปหรือ วิ่งไปหลบซ่อนทางที่ต่างๆเพราะเกิดความรู้สึกกลัวดังนั้นสังเกตคนเมาจะเกิดความกลัว คือความเมาจะแพ้ความกลัวนั่นเอง จะไม่สามารถชนะความกลัวได้แต่ที่เขาไม่กลัวหรือเขามีความกล้าเนี่ยมันเป็นเพราะฤทธิ์ความเมาแต่ว่าเมื่อถ้าเขาเจอสิ่งที่น่ากลัวกว่าความเมาของเขาเนี่ยมันจะหายไปเขาก็จะเกิดความกลัวขึ้นมา ไอ้ความกลัวเนี่ยกว่าจะทำลายฤทธิ์เมาของเขาให้มันเสื่อมไปได้เนี่ยบางที มันก็ไม่เจอสิ่งที่ทำให้เขากลัวได้มันอาจช้าเกินไป เพราะว่าพอเมาแล้วก็อาละวาดหรือทำอะไรที่มันเสียหายไปแล้ว มันขาดสติไปแล้ว ฉะนั้นไม่เมาดีกว่า เพราะจริงๆคนที่เมาแล้วจะเกิดความกลัวเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันนะแต่ถ้าเขากลัวได้เขาจะหายเมา แต่คนที่ไม่เมาเนี่ย จะเกิดความกลัวได้ง่ายที่สุดก็จะมีหิริโอตตัปปะมีความเกรงกลัวต่อบาปได้ง่ายกว่าคนเมา คนเมาก็จะยากหน่อย ถ้ามีเหตุปัจจัยที่ทำให้กลัวได้ก็จะช่วยยับยั้งในเรื่องของ ความเมาได้ แต่ก็สู้คนไม่เมา ยับยั้งได้ง่ายกว่าอีกดังนั้นถ้าเราเองเป็นปกติทั้งเรื่องของกายวาจาและใจมันก็ปกติไปด้วยต่อให้ไปเจอคนเรียกหรือคนชวนกินก็ไม่อยากกินละ เพราะถ้าเมื่อใดเราพลั้งพลาดเข้าไป ไอ้น้ำเมาเนี่ยมันก็จะทำให้ กายทำให้วาจาทำให้ใจเนี่ยมันเสียผิดปกติไปเพราะโดยปกติกายวาจาใจถ้าเรารักษาศีลเราไม่กิน มันก็ปกติดี แต่เมื่อเรากินไปไอ้ความปกติมันก็ผิดเพี้ยนไปนะมันเสียไปทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ เพราะว่าบางทีคนเมาเนี่ย เวลาพูดอะไรออกมาเนี่ยโอ้เขาไม่รู้ตัวหรอกใช่ไหมยิ่งเมามากก็ยิ่งไม่รู้มาก เพราะมันพูดไปตามความเมา ศีลที่คู่กับข้อที่5ก็คือความมีสติรอบคอบนั่นเอง คือตรงข้ามกับความประมาทสติก็คือความระลึก นึกคิดขึ้นมาได้นะเป็นการระลึกประกอบด้วยสัมปชัญญะคือความรู้ตัว คือสติเนี่ยมันจะต้องมีสัมปชัญญะนะอยู่ด้วยอยู่ตลอดจึงจะเป็นสติที่ถูกต้องคือมีความรู้ตัวอยู่ตลอดเพราะว่าบางทีบางคนเนี่ยในทางโลกเราอาจจะมีความรู้ดีการศึกษาดีแต่ขาดสติก็มี ทำพูดอะไรก็ผิดพลาดได้ คือมีความรู้ในทางโลกแต่ขาดสติสัมปชัญญะ ลองพิจารณาดูว่าเรามีสติมากน้อยแค่ไหนเราลองนึกถึงเรื่องที่เราจดจำได้นะว่าเราจำได้มากน้อยแค่ไหน หรือเวลาที่จะทำหรือจะพูดก็ให้นึกก่อน เราจะทำจะพูดอะไรพิจารณาก่อนอย่างเงี้ย หรือก่อนที่จะโกรธก็ให้นึกก่อน นะว่าจะโกรธดีไหมอย่างเงี้ยก็คือมีสติไม่ใช่โกรธเสียก่อนแล้วก็ หายโกรธไปแล้วค่อยนึกอย่างเงี้ยไม่มีสติขาดสติ หรือเรามีความรู้ตัวอยู่ในเรื่องที่กำลังทำกำลังพูด อย่างเช่นเราเนี่ยสนทนากันอยู่เนี่ยก็ต้องใช้สติ ว่าเรากำลังพูดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ปล่อยให้ลืมตัวนะไม่เผลอตัวไป ยับยั้งในเรื่องของการไม่ควรทำอันไหนไม่ควรทำก็ไม่ควรทำอันไหนไม่ควรพูด ไม่ควรคิดอย่างเงี้ย ก็ให้มีการยับยั้งชั่งใจ พิจารณาดูว่าไหนควรอันไหนไม่ควรทำสติเนี่ยเมื่อทำอยู่เสมอ มันก็จะเกิดมากขึ้นมากขึ้นเป็นลำดับไป มันก็จะเป็นสติที่รอบคอบมากขึ้น แต่ถ้าไม่หัดทำจะให้มีสติ ขึ้นเองนั้นมันเป็นการยาก เหมือนเราจะให้ร่างกายดี แต่เราไม่ออกกำลังกาย ใช่ไหมมันเป็นไปไม่ได้ อยากให้ร่างกายแข็งแรงเราก็ต้องออกกำลังกายฉันใดก็ฉันนั้น เป็นศีลข้อที่5ในเรื่องของน้ำเมาอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ถ้าเว้นได้ก็เว้นเสีย